สวัสดี ฉันโจซี่มารัน และฉันจะสวมบทบาทเป็นมีอาใน Most Wanted
Make sure you do all your racing
ขอให้ตระหนักว่านี่เป็นการขับรถในเกม
on the street.
ส่วนบนท้องถนนในชีวิตจริง ขอให้ขับรถอย่างระมัดระวังและมีความรับผิด
Drive safely and responsibly,
ชอบอย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยล่ะ
and wear your seatbelt.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะที่กำลังรับชมช่อง 7NONZ ณตอนนี้ด้วยนะครับ นี่เป็น Need for Speed Most Wanted ปี 2005 นะฮะแต่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนาะโอเคฮะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย let's go ในวันนี้ท้าแข่งกับนักแข่งแบ็คลิสต์หมายเลข 15
How's your car running?
รถนายวิ่งได้ไงอ่ะพวก
Pay first.
ใบเดิมพัน
I need your pink slip.
ฉันต้องการใบเดิมพันของนาย
He's dangerous.
หมอนั่นมัน อันตรายระวัง
Be careful, he'll swap paint if he has to.
ด้วยมันจะเล่นสกปรกถ้ามีโอกาส
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl.
อันดับแรก ฉันจะยึดรถนายจากนั้นเป็นหวานใจของนายเตรียมตัวไว้ให้
Get ready for that.
ดีอ่ะ
Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
เฮ้ ตั้งใจหน่อยรถมัน แรงนะเพราะงั้นขอจังหวะมันเปลี่ยนเกียร์ก่อนนะ
Attention Patrol Division, we have reported at least one mobile code 6 driver followed by police. I need all available units on this. Get them going code 3.
มาครับแต่เวลาซิ่งแล้ว ไปละหมาในตัดไปก่อนเลยอันดับแรก ตามไม่ทันหรอก หมดอะไรวะไม่รู้
Remaining units, be advised, vehicle went BCB.
วิ่งไปก่อน
Quadrant should be set up in the surrounding area.
ยังไง ตามไม่ทันหรอกระยะนี้เราวิ่งแบบชิวๆใครโทรมาวะจังหวะขับรถ
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line.
เฮ้ย อดทนไป นะ
You have to end the race fast.
วิ่งอย่างนั้นแหละอะไรสักอย่าง เมื่อ6วันก่อนเข้าสู่เมืองร็อกพอร์ต ไงจ๊ะรูปหล่อ มาติดไฟแดงครับ โอ้ชิปใกล้และเจอตำรวจฮะจะไปซื้อน้ำปลาให้แม่ทันไหมเนี่ย ตำรวจมาค้นว่ะ 10A Cross เอาไงดีวะ อย่าตื่นตูม
<laughs> Oh man,
<laughs> โอ้ให้ตาย เถอะ
did you pick the wrong street to run on?
นี่นายเลือกถนนลงแข่งผิดที่หรือเปล่าเนี่ย
This
รถนี่
is a nice car.
ไม่เลวเลยใช่ไหม
Gauges, shifter, wheel.
หน้าปัดหัวเกียร์ล้อแม็ก
Is this all for show or is there something more I should know about?
มีให้ดู เท่านี้ หรือว่ายังมีอะไรจริงๆอีกไหม
I'd like to take a little peek under the hood.
ฉันว่าเราน่าจะดูใต้ฝากระโปรงรถหน่อยนะ
<laughs> Good idea.
ความคิดดีนี่
Let me tell you what's about to happen.
แต่ฉันจะ บอกนายให้รู้ว่าอะไรจะ เกิด ขึ้น
We're going to take your car,
เราจะยึดรถ นายถอดมันเป็นชิ้น
tear it apart, and see if it's street legal.
และ ตรวจดูซิว่ามัน ถูกกฎหมายไหม
You know, I'd lay odds that it ain't.
มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงจริงไหม
Get a wrecker down here.
เรียกพวกช่างมาถอดชิ้นส่วน ที
Looks like your racing days are
ดูเหมือนการแข่งขันของนาย จะจบลงแค่นะ
Let me let you in on a little secret.
ฉันจะบอกความลับอะไรให้นายอย่างหนึ่ง
Street racing in Rockport is finished.
การแข่งรถในร็อกพอร์ตจบลงแล้ว
I've got a
ฉันมีเรื่อง อยากจะเซอร์ไพรส์นายอีกนิด
beautiful little surprise that's going to tear you guys apart from the inside out.
หน่อยนะ ฉันจะฉีกรถนายออกเป็นชิ้นๆไม่ให้เหลือเลย
Now get out of the way.
ตอนนี้ก็ลงมาได้แล้วอย่าให้ต้องใช้อาวุธ
Attention Patrol Division. Units are in a high
ถึงรถสายตรวจขณะนี้มีรถหลายคันกำลังหลบหนีจากการไล่ล่าด้วยความเร็วสูง
area directed to
ขอให้รถสายตรวจภายในพื้นที่เข้าสกัดกั้น คราวหน้า นายไม่ได้โชคดีอย่างนี้แน่ ดูนี่นะ โอ้โห เจ็บบาดใจ ไอ้คอร์สมึงนะมึง แถบสวยดีนี่ เมื่อ4 วันก่อนขับตะเวนไปตามถนนเพื่อหาคู่แข่ง ไงพวก มองกูแล้วไปข้างหน้า จะเอากับพี่ปะล่ะน้องอะยังไง มาครับ3 2 1โก้เปิดด้วยในตัดไปเลยระยะตรงกินขาดรถเราแรง รู้จัก BMW GTR เปล่า ฮะ หักขวานิดหน่อย โอ้โหแค่นี้ดูดิทิ้งห่างไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยขับชิวๆไง ทำอะไรไม่ได้เข้าโค้งต้องผ่อนนะไม่ผ่อนนี่ชน ผ่อนดีๆแล้วยัดด้วยในตัดไปเลย แค่นี้ก็ทิ้งห่างแล้วระยะแบบโคตรไกล ลอนนี่งงฮะ อะไรวะ ไปฮะตอนนี้ทิ้งห่าง ยาวๆไม่มีตำรวจครับขับไปเลย หักซ้ายหน่อยแล้วหักขวา หักขวาไม่ต้องดิฟนะเกมนี้ดิฟยากครับค่อยๆเบรกเอา แล้วใช้ในตัดเร่งผ่อน ใครเข้าโค้งไม่ผ่อนนี่ชนนะบอกเลย อันตรายจัดๆเนี่ยต้องมาเฮ้ยเกือบ เฉียวนิดหน่อย ได้อยู่ โอเค ผ่อนรถแล้วก็เข้าเบรกไปค่อยเติมคันเร่ง ไงล่ะน้องระยะห่างบวก 9.38 โอเค ถือว่าห่างเยอะนะครับค่อยๆเข้าโค้ง โอเคในตัดพุ่งเลย ยัดเข้าโค้งมาเลย หักไป โอเคเส้นชัยเรียบร้อยครับคอมพลีท กูบอกมึงเลยใช่ไหม เลเซอร์ตามฉันมาฉันจะลำหุบปาก
Another bolt-on wonder boy looking to get smoked.
ไอ้หนุ่ม แปลกหน้าอยากถูกเชือดว่ะ
Why don't we save you the girls
ทำไมเราไม่ช่วยให้นายหายยุ่งยากใจด้วยการถอดรถนายไปชิ้นๆซะเลยล่ะ
Bolt on or not,
จะเจ๋งไม่เจ๋งไม่รู้แต่รถคันนั้นสวยเป็นบ้าเลยนะ เฮ้ยใครอะ ไม่รู้เหมือนกันครับหัวหน้า แต่หุ่นเธอโคตรเอ็กเลยไม่รู้เป็นนางแบบที่ไหน กูก็ว่ากันแหละ แฟนมันหรือเปล่าวะดูดิโคตรเอ็กเลย
Faster than anything here.
เร็วกว่าทุกคันที่นี่อะนะ
You obviously
เห็นได้ชัดว่าเธอยังไม่รู้จัก รถของเธอดีนะที่รัก
car is, sweetheart.
I know your ride doesn't have a chance.
ฉันรู้ว่ารถของนายไม่มีโอกาส
My 60-footer quarter mile.
รถของฉันถล่มมาหมดทุกคันแล้วแถวเนี้ย
Whatever you want to throw in the tank
ไม่ว่าเธอจะเอาอะไรมาแข่ง
smokes anything here,
รวม ทั้ง ไอ้รถ กระป๋องแก๊สนี้
including this punk gas kit car.
ด้วย
Well, then where's your punk money?
โอเค งั้นนายจะเดิมพันเท่าไหร่
5 grand.
5,000
5 grand
ฉันให้ 5,000
says my boy'll smoke this clown.
ว่าเด็ก ฉันชนะไอ้เวรนี่
What's your boy?
แล้วใครจะเป็นคนลงแข่งล่ะ
I ain't racing this nobody.
ฉันไม่แข่งกับใครจากไหนก็ไม่รู้หรอก นะ
And I ain't taking orders from some chick who just
และฉัน ไม่จำเป็นจะ ต้องฟังผู้หญิงที่ได้แต่ ขับรถฉุนฉายไปมาด้วย
rolled onto the scene. Yeah. This here is the number 15 guy on the blacklist.
ใช่ นี่นักแข่งแบ็คลิสต์หมายเลข 15 นายจะต้องสะสม
You got a lot of reps to earn before you get to run with him.
ชื่อเสียงสัก ก่อนถึงจะไปท้าแข่งกับเขาได้นะ
Thanks for the update.
ขอบใจที่บอกนะ
Are we doing this or what?
แล้วจะเอายังไงล่ะ
I got him.
นายเสร็จฉันแน่ เอาไงวะมันจะเอาป่ะน่ะ ไม่ชนะหรอก
Why don't we make it
ทำไม
10 grand?
ไม่10,000ไปเลยล่ะ
Oh, yeah, you want to amp this up?
โอ้ ก็ได้ ถ้าเธอต้องการอย่างนั้นแล้วก็เอางี้เลยดีกว่า
Let's do it right. Yeah.
เฮ้ย
Give me the police.
เรียกตำรวจมาให้หน่อยดิ
We got a couple of guys about to street race down here at the shipyards.
เรามี นักแข่ง 2คนกำลังจะเริ่ม แข่งกันที่อู่เรือ
You better send the cops right away.
เรียกตำรวจมาเลย
Maybe an ambulance.
หรือจะเอารถพยาบาลมันด้วยก็ได้นะ ไปพวกเราขึ้นรถ นั่นแหละ ไปถึงกันเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว จะเห็นเรื่องสนุกหนึ่งเว้ย
When he's through,
ถ้าหมอนั่นชนะนายได้
I never want to see your face again.
ฉันไม่อยากเห็นหน้า นายอีกโอเคนะ มาเลยพ่อหนุ่มรถแรงเหรอจะสู้ BM เรา ไม่ขนามือพี่หรอกน้อง3 2 1 Let's go ไปเลยในตัดครับ ทิ้งห่าง เราแรกเราต้องทิ้งห่างเข้าไว้ อย่าให้มันขับตามเราได้ พยายามเลี้ยวแบบมีเชิง ไปเลยเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว ช่วงนี้ก็สอนเราเล่นนะว่าเล่นยังไง โอเคตำรวจมาแล้วซิ่งไปเลยอย่าไปโอนอัว
Dispatch, I just had a possible code 6 fly by me here.
ตำรวจกำลังวอหากันนะว่าเราไปทางไหน
I've lost sight of the vehicle. Hold on.
เข้าใจแล้วกำลังตามรถมันอยู่ประมาณนั้น
Patrol members be advised. Officers are attempting to stop a vehicle involved in a high-speed chase.
มันบอกว่า
Units are to clear low priority calls.
ขับด้วยความเร็ว สูง
Stand by for further orders.
โอเคแน่นอนรถเราแรงเราต้องขับเร็วอยู่แล้ว
I got him. Back on a 6 and holding.
ตำรวจรถตำรวจยังแรงกว่าไอ้คันข้างหลังลูกกระจอกมันนะดูดิ รถตำรวจไม่ทำไม่ปล่อยเลยอะ
Code 6,
ระยะห่าง 5.6 เมตรโอเคตำรวจนี่ไม่ปล่อยเลยจริงๆค่อยๆเลี้ยวฮะ
Copy that, Bravo 31. I've got ground units clearing up and en route.
ดูดิอยู่ดีรถตำรวจก็สปอนข้างหน้า แต่รถคู่แข่งนี่ <laughs> ทิ้งห่างเป็นกิโล โอ้โห ระยะนี้แซงไม่ได้แล้วมั้งคู่แข่งอะ กระจอกเกิน ยังไงสิเราอ่ะ ในตัดไปเลยเข้าชั้นชัย แบบไม่มีโก้ โหห่างไป 2-3 กิโลแล้วน่ะ ชนะใสๆ ไม่มีน้ำมีแต่เนื้อ2 วันก่อนสร้างชื่อเสียงพิชิตชัยในการแข่ง เอาว่ะ มีโทรศัพท์มาแล้ว
Well, look what the underground let loose.
ฮัลโหล ยินดีต้อนรับนะ
Let's see how good you do in the daylight.
วันนี้อาจจะแบบเป็นวันที่ดีหรือไม่ก็เป็นวันที่แย่ก็ได้อะไรเงี้ยที่ได้แข่งกับเขา แต่จะวิ่งให้เต็มที่ครับไปเลย let's go เราต้องชนะในแมตช์นี้ รถเราแรงสุดแล้วไม่มีใครตามเราทัน รถเราแพง ที่ไม่มีขาย มีแต่ไปแย่งชิงชาวบ้านมา <laughs> เอาฮะโอ้ยผ่อน2 รอบเหรอนึกว่ารอบเดียว ปัดซ้ายปัดขวา โอเค จำได้อยู่ฮะ พยายามเบรกเราดีฮะแล้วก็ในตัดพุ่งไปเลย พยายามทิ้งห่าง ระยะนี้ ทำไมรถคู่ต่อสู้มันเอื่อยอย่างวะ หรืออาจจะเป็นแบบทดสอบอยู่ในโหมดทดสอบอยู่เหรอ อาจจะแบบอ่อนข้อให้อะไรเงี้ย โอ้ความเร็ว200 250จะ300แล้ว โคตรไว โอเค เหลืออีกรอบหนึ่งครับ เสยขึ้นไป หักซ้ายด้วยความเร็วสูง แล้วก็นายตัดพุ่งไปเลยทิ้งระยะไปอีก1 นาที 13 วินาที โอเคถือว่าได้อยู่ทำความเร็ว speed ทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่น บอกเลยรถเรานี่แรงสุดๆในเกมแล้ว ขนาดตำรวจ ยังตามจับไม่ได้ บอกเลยว่าภาคนี้ตำรวจมันแค้นฝังหุ่น อันนี้แค้นฝังรถ โอเคฮะเร่ง speed พยายามทิ้งฉีกห่างเข้าไว้ครับ เพื่อที่ บอทจะได้ไม่ตามเกือบเพื่อที่บอทจะได้ตามเราไม่ถึง แบบโอ้โห500 เมตรไม่เห็นฝุ่นแล้ว ระยะนี้เข้าเส้นชัยแบบไม่มีอีโก้ โอเคโค้งสุดท้ายแล้วครับ งั้น ไม่ตัดไปเลยโค้งนี้ เบิร์ด เรียบร้อยเกือบ2 นาที โอเคครับสวยๆ อ้าวโทรมาอีกแล้ว
Good run.
วิ่ง ดีๆนี่
I like your style.
ฉันชอบ สไตล์ การวิ่งของนายนะ
Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
แล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวจะทักมาอะไรประมาณนั้น
What's up, poser?
เอ้ยหวัด ดี
I'm glad you're putting it down out there. I really am, 'cause I can't wait to get a crack at that ride. What?
อ่าฮะ
Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting.
โอ้โห มันบอกว่าในแบ็คลิสต์มีชื่อกูแน่แต่มันจะไม่มีชื่อมึงไอ้โง่เขลาแล้วในวันนี้ท้าแข่งกับแบ็คลิสต์หมายเลข15 รถนายวิ่งได้ไงอะพวก
Papers.
ใบเดิมพัน
I need your pink slip.
ฉันต้องการใบเดิมพันของนาย
He's dangerous.
หมอนั่นมัน อันตรายระวัง
Be careful his
ด้วย
if he has to.
มันจะเล่นสกปรกถ้ามีโอกาส
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna
อันดับแรกฉันจะยึดรถนายจากนั้นก็เป็นหวานใจของนายเตรียมตัวไว้ให้ดีอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห มันแซงไปได้ไงวะน่ะ
Hey,
เฮ้ย
stay focused.
ตั้งใจ หน่อยรถมัน
He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
แรงเพราะงั้นรอจังหวะมัน เปลี่ยนเกียร์ก่อนนะ ที่รัก <laughs> มาเลย มัดแตงเหรอจะสู้ BM คิดผิดแล้วน้องมันคนละชั้น พร้อมครับ3 2 1 โกไปแล้วนายตัดไปก่อนเลยอันดับแรกพยายามทิ้งห่าง อย่ามาไล่กู ใช้หมดแล้วอ่ะ ค่อยๆเร่งเครื่องไป โหทางแบบชันทางโค้งด้วย เอาไงอีกคราวนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ระยะ ค่อยๆเลี้ยวครับ อย่าพยายามออกเลนเยอะออกเลนเยอะเดี๋ยวร่วง ทางตรงแล้วก็ในตัดเลย ระยะนี้เผาขน นั่นแหละโอเคทางสวยแล้ว เบรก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 เลยโค้งไม่ได้ อุ้ยตำรวจชิปและมาไงวะเนี่ย โอ้มันแซงไปแล้วไม่ได้ต้องแซงกลับ จ้าเอ๋ตาเองไม่ตาเองแล้วฮะฉีกขวาบิดเลยไปแล้ว
Group of racers just ripped past me. Details via PDT.
มันบอกรายละเอียดอ๋อฮะ มันบอกรายละเอียดแล้วชน หักก่อน โอเค พยายามเร่งเครื่องแล้วตอนนี้ อุ้ยเกือบชนรถตำรวจ เอาไงวะเนี่ย ตามไม่เลิกเลยว่ะ หลบซ้ายหลบขวาหักศอกแบบไม่มีอีโก้โอเค ยังนำอยู่ฮะตอนนี้ โอเคได้อยู่ ไป ระยะห่างยังได้อยู่ เลเซอร์มันรถอ่อนดอย มาแต่งเราจะมาสู้ BM ไม่ได้ ขับไปเลย ยังไงน้องไล่ไม่ทัน ไงฉีก อ๋อเหตุการณ์อันนี้เหตุการณ์เต็มโอเค
Quadrant to be set up in the surrounding area.
รู้แล้วภาพ flashback ไปครับตอนนี้ทางสะดวกครับโอ้โหไล่ไม่ทัน อีก 60% นะจะถึงเส้นชัย ทิ้งรอยใครโทรมาเมียเหรอ
Hey, there's something wrong with your ride.
อ๋อฮะ
You left a huge oil slick at the start line.
You have to end the race fast.
วิ่งกลับไปทางนั้นแหละอย่าหันกลับมา ไปฮะลงเนินไปเลยในตัด เอาเฮ้ยรถเป็นไรเฮ้ย เดี๋ยว 80% จะถึงจะใช้แล้วเฮ้ย โอ้โหรถมาพังเลยตอนนี้ จบเลย ทิ้งกุญแจให้มันแล้ว เฮ้ยรถเราไปแล้วว่ะ โห ไม่น่าเลยเครื่องเจ๊งมันต้องเล่นตุกติกอะไรแน่ ขอบใจสำหรับรถคันสวยของนายนะจะรู้ว่านายน่ะไม่ใช่พวกแบ็คลิสต์หรอก <laughs> ไก่อ่อนเอ้
Hey, where's your punk money now?
เฮ้ยเงิน พันอยู่ไหนเกิดอะไรขึ้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมอนี่จนมุมไปไหนไม่ได้อ่ะ <laughs> ไงล่ะ รถคันสวยของนายเป็นของฉันแล้วและฉันจะขับมันอย่างที่นายไม่มีวันทำได้
She's mine now.
มันจะเร็วและก็แรงเป็นบ้าเลยล่ะ ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
Hey, Mia.
เฮ้ยเมียที่รัก
The winner's circle's over here.
พวกแชมป์เขาอยู่ทางนี้กันนะ <laughs> ตำรวจ ตำรวจตำรวจมาเว้ยหนีเว้ย เจ้าจริงหนีตำรวจ เฮ้ยนี่ที่ตำรวจอยู่นะ
Bus stops that way, champ.
ป้ายรถเมล์อยู่ทางโน้นนะพวก ไปเว้ย
The UC thought you won,
ยูซีคิดว่านายแน่แต่ตอนนี้นายเสร็จฉันแล้ว
but you're mine now.
เฮ้ยลงมือ
Hey,
เฮ้ยรถคันเก่งของนายเป็นไหนอะ
Who cares?
ไม่เห็นต้องสนเลย
He's not gonna need it where he's going.
ที่มัน ไม่อยู่ไม่จำเป็นต้องมีรถหรอก
And they're gonna love you in the big house.
และพวก นั้นจะต้องชอบนายแน่ไอ้หนู ในเวลาต่อมา สถานีตำรวจครับผม มาทำอะไรนี่ เฮ้ยรถแดงแป๊ดนั่นมันใครอ่ะมันมีอยู่คนเดียวแหละมีอา มาเบิ้ลทำไมหน้าเดี๋ยวก็โดนจับหรอก เอ๊ะ
Get in.
ขึ้นมาสิ ไปนะพากูซิงไปแดกข้าว
I heard they didn't have enough money.
จะได้ยิน มาว่าพวกนั้นไม่ปล่อยนายไว้ง่ายๆ แน่
Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride.
ฉันว่านายลำบากนะถ้า ไม่มีรถใช้ลงแข่งกันนะ
Razor set you up.
เรเซอร์สนุกกับ
He messed with your car.
รถของนายมากเลยเขาใช้รถนายซิ่งไปทั่ว
Gets worse.
แต่ที่แย่ก็คือ
He's number one on the blacklist,
หมอนั่นขึ้นเป็นแบ็คลิสต์หมายเลขหนึ่งอ่ะ
and he used your ride to get
ด้วยการใช้รถของนายนั่นแหละ
To get back in, you have to become notorious,
ถ้าอยากเอาคืนนายต้องมีชื่อเสียงเช้า โชว์
win races, and build up your bounty.
การเอาชนะ การแข่งขันแล้วก็ทำให้ตัวเองมี ค่าหัวซะ
I've hooked you up with a place to lay low, but first,
ฉันจะหา ที่ไว้ให้นายซ่อน ตัวแต่อันดับ
you gotta get yourself a new ride.
แรกนายต้องการหารถคันใหม่ซะก่อน
Hey, Ed, it's Mia.
เฮ้ยแอดนี่มีอานะ
I got a friend coming by.
ฉันกำลังพา เพื่อนไปหาช่วยฉันหน่อยได้ไหมดูแลเขาหน่อย
Do me a favor, hook him up. Thanks.
ขอบใจนะ
I owe you one.
จะติดหนี้นายครั้งหนึ่งแล้ว เอาละฮะพามาซื้อรถนะครับ เปิดประตูลงเลย เฮ้นี่ฉันเองนะ
Check out your map.
ลองดูแผนที่ของนาย สิตรงไปที่
Head up to the location I told you about.
ตำแหน่งที่ฉันจะเคยบอกนาย
I'll meet you there.
ฉันจะไปเจอที่นายที่นั่น
Later.
แล้วเจอกัน โอเคปิดเพลงก่อนครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าอ๋อไปที่ตำแหน่งบ้านไปเลย ค่อยๆขี่ครับ เดี๋ยวน้ำมันไม่มีหมด เราไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะ ไปเลยค่อยๆผ่อนครับเดี๋ยวรถชน เดี๋ยวเบรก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 เราอย่าทำพังไม่ได้โอ้โหเกือบนิดเดียว ค่อยๆไปครับ รถไม่แรงไม่มีแรงเดินใช่ไหมไม่มีแรงเหยียบคันเร่งดิต้องบุกสิ โอเคฮะ safe house เรา เดี๋ยวซ้ายใช่ไหมอ่ะผ่อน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  ไม่ต้องบีบแต่ก็ได้พี่โอ้โหแค่ไปตีไฟเลี้ยวเอง แค่นั้นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงไฟแดงใช่ไหมอ่ะไฟแดงกูผ่าเลย อย่า <laughs> ไปทำตามนะครับน้องๆมันไม่ดี ฟรีรถแป๊บนึงเข้าบ้านไปเลยครับณจุดนี้
So you found it all right.
นายเจอมันแค่ได้สินะ นายคิดว่าไงล่ะ
What do you think? You can store your ride here.
นายสามารถเอารถมาเก็บได้ที่ นี่คิดซะว่ามันเป็น
Consider it your safe house.
safe house ของนาย
You can use it to lie low when the heat gets too hot.
นายสามารถ ใช้มันที่ สำหรับพักเพื่อระดับความร้อนแรงของรถพุ่งสูงเกินไป
If you want to take out Razor and get your ride back,
ถ้านายอยากจัดการเรเซอร์แล้วเอารถของนายกลับคืนมา
you got a lot of work to do.
นายมีงานที่ต้องทำเยอะเลย
You have to work your way up the blacklist.
นายต้องเดินหน้าต่อเข้าไปติดกลุ่มแบ็คลิสต์แล้ว ถล่มทุกคนที่มาขวาง ทางไป ซะ
As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist.
ตราบใดที่พวกนั้น เข้ามาเกี่ยวข้อง นายก็แค่ทำทุกทางให้ ได้กลับไปเข้าในกลุ่มแบ็ค
Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer.
ลิสต์ เลือก รายการแข่งขันที่ เหมาะทำให้ค่าตั๋วสูงขึ้นแล้วนายจะได้เข้า แข่งขันแบ็คลิสต์พอชนะพวกนั้นไป
Once they're all out of the way, Razor's all yours.
ได้หมดแล้วนายก็จะได้จัดการเรเซอร์ได้ไม่เร็วใช่ไหมล่ะ
Cool? I'll let you get back to business.
ฉันจะให้นายกลับไป ทำงาน ต่อและจะติดต่อนายเมื่อถึงเวลา
I'll call you when the time's right. Later.
แล้วเจอกันนะจ๊ะ